สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการนะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO 115 นะครับ เป็น Mio ที่ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่ นะในการเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองอากาศนะครับเราไม่ได้รื้อเปลือกออกมากันขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ว่ารถคันนี้มันมีรายการซ่อมอันอื่นนะครับเราก็เลยรื้อไว้จนขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวท่านที่เข้ามาชมครั้งแรกท่านจะตกใจว่า เปลี่ยนไส้กรองอากาศทีนึงรื้อกันขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่นะครับ นะ แล้วท่านที่ติดตามคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแจ้งไปว่า รถคันนี้ตอนมาเนี่ยคือมันอย่างเขลอะเลยนะครับ ตอนนี้เราได้มีการล้างทำความสะอาดแล้วไปบางส่วนนะครับ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าในการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ YAMAHA MIO ตัวเนี้ย มีขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างไร แล้วสภาพไส้กรองที่เราถอดออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญชมครับ เราทำความสะอาดนะครับนะ ตรงบริเวณน็อตที่ยึด ฝาครอบ นะไส้กรองกับตัวเรือนหม้อกรองนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ด้ามฟรีกอกแกกตัวเล็กลูกบล็อกเบอร์8นะครับถอด เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปใกล้ๆท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับ การใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับจะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ถ้าท่านใช้ไขควงอย่างเดียวจะติดขัดนะครับ ในระหว่างที่พี่เขาคลายน็อตยึดฝา ครอบไส้กรองนะครับก็ตามที่ผมแจ้งนะครับว่า ท่านที่เข้ามาชมจะบอกเอ๊ะทำอีกแล้วนะครับ มีโอก็ไปดูของฟีโน่มันก็ใช้ได้นะครับผมสรุปง่ายๆนะครับมีรถอะไรเข้ามานะครับผมทำคลิปให้ท่านชมได้หมดนะครับให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เหมือนท่านไปที่ห้องสมุดนะครับนะมีหนังสือเกี่ยวกับทุกเรื่องในห้องสมุดอยากจะดูเรื่องไหนท่านก็ไปหยิบมานะครับ อันนี้เราทำความสะอาดเฉพาะภายนอกนะครับเพื่อให้มันสะอาดนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันดูไม่จืดเลยนะครับรถคันนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวคันนี้ก็จะมี ที่ผมเคยแจ้งไปนะครับมีถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างนะครับ มีเปลี่ยนยางต่อหม้อกรองอากาศกับคาร์บูเรเตอร์ นะครับก็นำฝาครอบไส้กรองอากาศออก นะครับเราดูข้างในครับที่โชว์ข้างในเนี่ยนะท่านดูนะครับ รถที่ยางต่อหม้อกรองอากาศมันขาดนะครับ รถที่ไม่ได้ดูแลรักษานะจะมีสภาพอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะถอดไส้กรองมีน็อตอีกตัวหนึ่งครับ จะติดน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ นะถ้าเกิดท่านไปถอดเองที่บ้านแล้วท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมรถเราไม่เห็นมีน็อตยึดตัวไส้กรองแบบนั้นเลยแบบที่พี่เขากำลังถอดอยู่ นะท่านก็ถามตัวเองว่าล่าสุดไปทำที่ร้านไหนมาก็แล้วกันนะครับ นะช่างเขาคงไม่ได้ใส่มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพไส้กรองกันครับ จับที่ตัวครับ จับที่ตัวไส้ พี่เอาคีมจับเลยก็ได้เพราะไส้กรองมันพังแล้วครับคีมจับไปตรงขอบพลาสติก นั่นแหละครับน่าเดี๋ยวเรามาดูครับเป็นไงฮะ สภาพไส้กรองอากาศ แล้วผมก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าไส้กรองอากาศท่านมีสภาพอย่างเนี้ย แล้วท่านก็ฝืนใช้ แล้วมันส่งผลให้ท่านเนี่ยต้องเปลืองน้ำมันเนี่ยมากกว่าเดิมวันละ10 บาท20 บาท30 บาท คิดง่ายๆนะครับวันละ20เดือนหนึ่งก็600ครับ นะเปลืองน้ำมันไปเล่นๆเดือนละ600 บาทแต่เปลี่ยนไส้กรองอันหนึ่งแค่100 กว่าบาทไม่ถึง200นะเปลี่ยนเถอะครับนะฮะ ข้างในนี่โอเคครับพี่ ข้างในนะพี่เอาพี่นี่เอานี้หลบครับเอานี้เอามือหลบข้างในนะครับอย่างเขอะเลยนะครับนะเดี๋ยวจะให้พี่เนี่ยเขาเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวคันนี้จริงๆนะครับเดี๋ยวตอนถอดมาเปลี่ยนยางต่อหม้อกรองเนี่ยนะครับผมก็จะให้พี่เขาล้างเนี่ยให้ใหม่ให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ นะอันนี้เอามาทำเป็นคลิปให้ดูคร่าวๆในเบื้องต้นก่อน เพราะฉะนั้นบางอย่างนะครับถ้าเรามีโอกาสทำกับรถของเราเองนะครับจะให้สะอาดจะให้ดีแค่ไหนนะครับเราก็ทำให้เต็มที่เลยนะครับเผลอๆเนี่ยนะครับเราทำได้ดีกว่าที่บางที่เขาทำให้เราอีกนะครับ ผมสมมุติต่อไปนะครับว่าสมมุติว่าเราเนี่ยนะฮะทำความสะอาดภายในตัวเรือนหม้อกรองสะอาดเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่พอใจละ นะเราก็จะติดตั้งไส้กรองอากาศอันใหม่เข้าไป ที่เอาของเก่ากับของใหม่มาเทียบกันหน่อย เป็นไงฮะ มันเหมือน สวรรค์กับนรกเลยเห็นไหมครับนะมันแค่อันละประมาณ100นิดๆนะครับท่านจะขี้เหนียวไปทำไมครับนะฮะ 16,000 กิโลเมตรก็เปลี่ยนทีนึงนะครับโอเคครับ ติดตั้งไส้กรองอากาศอันใหม่เข้าไปนะครับ น็อตยึดนะครับก็เหมือนเดิมครับเราจะแต้มจระบีหน่อยนึงนะครับ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ มันหมุนไม่ได้แล้วเราก็ใช้เครื่องมือขันนะมันเป็นพลาสติกนะครับเราขันแค่ตึงๆมือเท่านั้นนะครับ ที่ดันไส้กรองไว้ด้วยอย่าให้เลอะนะครับ แล้วก็ขันไปครับโอเค ครับ ก็สมมุติว่าฝาครอบตัวเนี้ยท่านได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะประกอบฝาครอบ ดูด้วยนะครับยางกันฝุ่นอะไรเขาไปค้ำไปค้างอะไรไหมโอเคนะครับ นี่นะครับ ดูให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ตรวจสอบดูให้ดีครับ นะครับโอเคครับพี่แล้วก็เอาน็อต จิ้มจาระบี นะครับ นิดนึงนะครับจิ้มจาระบี แล้วก็มาใส่นะครับหมุนเข้าเกลียวด้วยมือไว้ก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่งเท่าที่เราหมุนได้ครับ พอกันได้พี่ตัวที่สองนะครับ น็อตยึดก็แต้มจระบีนะครับจิ้มจระบีนะครับ ใส่ ตัวที่สองตัวที่สามนะฮะ ตัวที่สามกับตัวที่สี่ก็ทำเหมือนกันนะครับนะผมไม่ต้องพาท่านไปแล้วนะครับนะ พี่เขาใส่ให้นะครับ ตัวที่สี่ นะครับหลังจากขันด้วยมือเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ใช้เครื่องมือขันให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สอง เห็นไหมครับมีเครื่องมือนะครับ พื้นที่ปฏิบัติงานโล่งนะฮะก็จะทำงานได้สะดวกขึ้น ครับฝั่งนี้อีก2ตัวครับ ครับตัวสุดท้ายครับ นะครับหลังจากเราขันน็อตยึดฝาครอบไส้กรองอากาศครบ4ตัวเรียบร้อยนะครับให้เรามาตรวจสอบยางกันฝุ่นตรงนี้นะครับเนี่ยยางมันเกยขึ้นไปอยู่ครับว่า ยางมันลงมาปิดแข้งไหมนะครับ นี่คือความละเอียดรอบคอบในการทำงานนะครับ บางร้านเขาบอกว่ามันเกะกะในการทำงานก็ดึงมันทิ้งไปนะครับ ข้างนี้นะครับดึงลงมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยพี่เขาดึงลงมาเนี่ยนะครับต้องลงมาอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมันจะมี ช่องมีห่วงล็อก ผมขออนุญาตนะครับย้ายมุมกล้อง เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะทางด้านซ้ายครับเนี่ยนะฮะตัวยางกันฝุ่นตัวนี้ครับเขาจะต้องถูกดึงมาแล้วมาสวมกับลูกยางตรงนี้ นะครับบางที่ทำมาแล้วคือปล่อยมาเลยนะครับไม่ได้สวมไม่ได้คล้องให้ เนี่ยนะครับนะต้องถูกสวมให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับบางร้านนี่คือยังเนี่ยนะฮะขออนุญาตครับปล่อยห้อยมาอย่างเงี้ย นะครับที่ใส่กลับเข้าไปใหม่ แล้วจะมีลูกยางนะครับลูกยางอุด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO 115 นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเยี่ยมครับพี่แจ๋วครับ